สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆครับที่โดมสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้เป็นวันออดิชั่นเปิดผู้สาวทั้งไหนเนาะพูดอ่ะพูดอ่ะนี่ <laughs> ครั้งแรกที่ได้เจอเขานะครับแม่ฮักอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีครับ พี่สาวแสนสวยพี่ชายสุดหล่อนะครับป๊าด
ออดิชั่นตี ออดิชั่นตี
มาออดิชั่น อันนี้กับออดิชั่นนี่ร้องเพลงครู
เพลงยังอ่ะ
<laughs> ป๊าดดีใจมากวันนี้เจอแม่เอมี่นะครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ไลฟ์อยู่เหรอคะ
เรามีก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวมีน้ำ
มีน้ำมีเครื่องดื่ม วันนี้แบบ
และและที่สำคัญแม่เอมี่บอกว่า
เซอร์ไพรส์
หนึ่งในสี่มีรางวัลทุกคน
ป๊า
หนึ่งในสี่มีรางวัลทุกคนรางวัลใหญ่ด้วย
ด สุดยอดนะครับ มาเข้าห่มก่อน
ถ้าขวัญใจถ้าขวัญใจเอ็มจะเพิ่มให้
ดู
พ่อหน้าแล้เนาะ ป๊อปแป๊มป๊อปแป๊ม ป๊อปแป๊ม
เดินทางมาจากสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
เพื่อวัน
วัน
เพื่อวัน
เพื่อวันเกิด
จุดๆของลูกสาว
วันเกิดลูกสาวที่นั่นบินลงมาเลย
รุดแล้วรุดแล้ว
รุดแล้วเพื่อวัน
ปกติ
วันออดิชั่น
แล้วตอนแรกวันยี่มาเดือน
แล้วบ่ทันแล้ว
ป๊อปแป๊ม
สิงหาใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องบินด่วนมาเพื่อวันเกิดอุ๋งอิ๋งนะครับ น่ารักมากแม่เอมี่นะครับ มาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ
วันนี้เหมาอาหารมาเลี้ยง
ครับ
ลูกๆที่มาออดิชั่น แล้วก็พ่อแม่ของลูกๆทานได้นะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำชงอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ของน้องๆอ่ะมาทานได้เลย รับอาหารตรงก๋วยเตี๋ยว แล้วก็รับน้ำดื่มตรงนี้ แล้วก็ขนมหวานตรงนี้เลย อิ่มๆเลยค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอให้เฮงเฮงปัง
เฮงปังปัง
สามตัวตรงไปเลย
รวยแล้วรวยอีก
รวยแล้วรวยอีก
เอาสวิตลอตโต้ได้ไหม
อุ้ยได้ได้
พี่น้อง เดี๋ยวพักส้มสิ่งที่น่าสนใจของประกันใจ
แล้วเขาจะไปได้
สวัสดีครับแม่มี่
พระเอกไหมพระเอก
แม่มี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช็อกโกแลตอยู่ขอนแก่นต้องไปเอาที่ขอนแก่นนะจ๊ะ
ครับป้าสวัสดีครับพี่บอล
กี่ด้วยน้องกับบลูกันแต่ว่า
โอ้กระซิบเป็นน้องก็หนามึงเผาแล้ว
เอา
ใส่ข้างนี้ใส่นี่
เบิ่งมุดล็อกห้องล็อกห้อง
ฮะจังหวัดเลย
เอออยากสอบเพราะโดนล้อมูนะเขาจะสอบเขาเดียวเขิน
พอพญาขาดอยู่หันหน้า
เออ
สามสิบสี่
ฮะ
ได้อยู่
เท่าไหร่ก่อน
สามสิบสี่
โอ้
ลายยี่สิบหก
หนาเขาคือออนก็มึงสิ
เอาลาจิรับบทเนี่ยจำสวนอยู่
มาจากไสครับมาจาก
จากจังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลยอืม
วันใจยายไรค่ะเราเลี้ยงไว้ตะบโดน
บอกแม่ก็อยากอยากฟังผู้ชายแน่ฟังผู้หญิงหลายคนแล้ว
เออ
ผู้หญิงจองวันละสามสี่คนแล้ว
บ่
ชื่ออะไรคะ
ทิพย์พระศรีนามครับ
พี่พิษถ้าสี
จำคนนั้นได้ไหม
พูดเลย
ไอจะก็เป็นดารา
น้องบัวเขาไล่ไง
วันใจ
เอาเพิ่นสิลอง
ไล่ที่มา
ฟังเสียงก่อน รอมาถึงทหารกะมี่
ถ้าสมมติว่าเสียงดีเขา
เดี๋ยวสิส่งสิ
เออ
ส่งสิว่า
มื่อนี้ผู้จัดการมานั่งมานั่งเอาวงสองเลยดิป้าด
เอาลองเบิงลองเบิง
ลาน้องสาว และพี่เป็นคนต่างดาวมีน้ำซื้อว่าพังคีละเด้อ ละความหมายปองใจมา ว่าอยากหาดอกเมียสอนหลอนว่ามาเห็นหน้า ไอ้คำดอกน้ำคองละสมกับคำเด้อสายย่องพนังลาดอกว่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้วให้ให้ให้ไปฟังให้พูดลง
แล้วคือนั่นเป็นแล้ว
พ่อเอาจังไรพ่อ
ฮะ
เอาจังไรต่อไป
เออ
เออ
และเลี้ยวเบิ่งเมียนอกเขานั้น คือว่าอันใสสายเดียวเมียเจ้าของพันเหี่ยวนอนตาเหลี่ยมมองมองสายสินคองนะอยู่คอ
กระบตายย้อนอีไซซินน่ะล่ะ
โอ้ยมื้อนี้ที่ขึ้นออดิชั่นเอารางวัลแม่เอมี่ก่อนมื้อนี้
คือสักเท่าคุณละคุณละเครื่องเพลงเป็นยัง
เนาะ
เออ
เออ
ด้วยนะอันนั้นก็ออด้วยนะเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
แม่ เตรียมอะไร เอาน้องนี่ก็มาสมัคร
เราสมัครน้องมาจากชัยภูมิ
ชัยภูมิเหรอ
ครับ ไม่ได้ไปตามหาความฝันมาตามหาผัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตามหาความฝันแล้วมาตามหาผัว
มาตามหาผัว
เราผ้าเบา
บอยอยากได้ผัวอยู่วงสอง
โอ้บอกว่าเอาผู้จัดการเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวผัว
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนวอยเยอะอยู่
ช่วงนี้ข่าวแครอทดังมากเลย
ใช่เห็นอันเห็นอันหัวงอกๆไปอ่อนซี่การไหม เพราะว่าเสี่ยนวดกับแพ้แล้วเด้อครับ
เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้ครับ ใครจะได้เข้ารอบต่อไปครับ ใครจะผ่านไม่ผ่านนะครับมื้อนี้ commentator โดยพี่นิกนฤพลนะครับพ่อโจอุงอิงนะครับ แล้วก็ทีมครูนะครับนี่ คณะกรรมการนะครับ เป็นตาดังบลาอาจารย์แบงค์ ดังไป อิหยัง ฮะ ดีครับ ดังปะ เราจะไม่ดังเบิร์ดอาจารย์ไม่กี้ดังก็ใช่ได้ พี่มอดกำลังออกมา กูละ บ่ายสาม ฮอด
บ่ทำมาฮอดกันดีครับ
เมียนหากมาฮอด
ข้าวนะคะก็เชิญด้านนี้นะคะแล้วก็มีน้ำฟรีนะคะแล้วก็
เดี๋ยวอาจารย์แม่กี้
วัดพระดาบ
เสร็จวันนี้ก็ ขนของทุกอย่างกลับบ้านแล้วก็ไปเช็ค
คือจะว่าไปดอกนอนฤดูกาลอย่างนี้ผู้สาวแล้ว
โอ้ เออ
ผู้สาวยังไงคนนี้เมื่อบ้านเมื่อแห้งแล้วล่องเมื่อไปเบื้องที่ตัดออกจากกองมรดกอ่ะ
ที่ไปนอนอยู่
เดี๋ยวแต่แล้วครับ
ปาดสวัสดีค่ะ สุดยอดมากนะครับ
กำลังเตรียม
อาหารเครื่องดื่ม
มีค่ะแต่ไม่เอมมี่ยังไม่เคลียร์ค่ะอาจจะรกๆหนึ่งลังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นช่วงเตรียมการ
ขนม นะครับ ดื่มได้ทั้งงานเลยบ่ดิ
แม่นค่ะหรือไม่ คนที่มางานวันนี้สามารถดื่มได้ฟรีเลยค่ะ
สั่งกลับบ้านบ่ได้เนาะ
อะไรกันคะ
สั่งแก๊บกลับบ้านบ่ได้เนาะ <laughs> สุดยอดนะครับ
เอาอะไรไหมครับ
คิวเอาอะไร กินก่อนเลย กินก่อนเลยไอคิว
การแสดงค่ะ
ปาด
อะไรเชิญน้องๆศิลปินค่ะเข้ามานั่ง
ดีใจมากเจอแม่เอมี่วันนี้ครั้งแรก
บอกลูกๆยังบอกลูกๆยังว่าพ่อแม่ทานก๋วยเตี๋ยวได้บอกเขาด้วยเผื่อเขาไม่รู้
ครับ ครับได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กินข้าวกินน้ำมาไปครับนี่
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้นะครับด้วยทานฟรีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปกินค่ะ
ครับเมื่อนั้นเจอน้องอยู่ ขอไล่นะครับ มือเขาไปประชาสัมพันธ์คายอ้อเนาะ
ใช่ออก
ครับ เก่งมากคิดว่า อยู่มอใดแล้วครับ
อยู่มหกค่ะ
โอ้พอดีพอดำเลยอ่าท่านพ่อโจรับมือนี้กัน พอดีเนาะเฮ้ยเอาเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวได้เด้อพ่อเท่านั้นครับ
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณอร่อยมาก
ครับ ครับผมสวัสดีครับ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 
เดี๋ยวเจอกันตอนออดิชั่นเดี๋ยวให้ ไปนั่งก่อนนั่งเอกด้วยนี่
ปาด สวัสดีครับ
เท่ๆน้องสาวรถแห่นักข่าว
มาจากไสครับนี่ โอ้จากอยุรถแห่ยาขาว
ค่ะ
อืม
ยี่สิบปี
บริยี่สิบปี
ปีอยู่น้ำกัน
ปาดเพิ่นเพิ่นก็เป็นสาวไงดีเทะ
เอาหนูหนูว่าเป็นสาวติพ่อหนู เอ้าพ่อบอกแบบนี้มันหมายความว่าจังไง
เอาฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ ครับ โอ้ย
อ่าใครที่ยังไม่ได้ออดิชั่นคะเชิญค่ะ
วันนี้น่าจะเยอะอยู่นะครับ
ใครยังไม่ออดิชั่นคะเชิญค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่แป๋วครับ
ที่ยังออดิชั่นที่ค่ะมีอยู่ค่ะเชิญ
เอาสวัสดีครับน่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังครับเดี๋ยวยังไม่กินอยู่ นี่ก๋วยเตี๋ยวจากแม่เอมี่นะครับ สุดยอด หมอกำลังเดือดพี่น้อง
จ้า
ได้เข้ากลุ่มไหมคะ
เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอย่าลืมครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้กับภาพยนตร์คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์นะครับ